สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีพ่อแม่บางโอนทุกท่านครับเห็นไหมครับอีดำนะครับในนิทานเรื่องนี้นะครับเวลาถูกจับได้เนี่ย อีดำเนี่ย เวลาถูกจับได้นะ มันก็จะเงียบเห็นปะ ถูกจระเข้จับได้ปุ๊บมันก็จะเงียบเลยเห็นไหมคือนี่คือนิสัยสันดานของมันพี่น้อง นะครับนี่ผมกำลังกลับจากศาลนะทีแล้วนะเพิ่งกลับเพิ่งเสร็จธุระไอ้สิครับ คือ นี่คือสันดานของมัน นะครับนี่คือสันดานของมัน คือคนอย่างมันนะถ้าถูกจับได้เนี่ย มันจะไม่อะไรเลย นะมันจะไม่ออกมาโต้ตอบอะไรมันจะเงียบ นะครับ มันจะเงียบมันจะ ไม่ออกมาพูดอะไรเลยนี่คือสันดานมัน นะ เวลาเขาจับเหลี่ยมมาได้จระเข้จับเหลี่ยมได้อะไรนะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ทุกท่าน เชื่อผมลังอ่ะ นี่คือนิสัยและสันดานของอีดำในนิทานเรื่องนี้ นะครับ อีดำในนิทานเรื่องนี้ FC ฟังนะ ดำในนิทานเรื่องนี้ เนี่ยหน้าแหกเลยหน้าแหกกลับไปหมอไม่รับเย็บเลยเพราะจับได้ว่ามาศาล เราเดาไม่ยากใช้หน้าตัด ผมเดาตั้งแต่เช้าใช้หน้าตัด ผมคิดว่ามาคดีแบ๊ะแบ๊ะนะวันนี้ อาจจะมาเลื่อนคดีแบ๊ะแบ๊ะหรือเปล่า นะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงนัดสืบพยานนี่16 17 17 18นี่แหละผมจำไม่ได้ อาจจะมาเลื่อนเพื่อให้มันช้าหรือเปล่า ขอฟังมาข้อจากศาลว่าขอเลื่อนค่ะ นะผมว่าน่าจะมาเลื่อนนะครับที่ ผมคิดนะ อันนี้ผมคิดวิเคราะห์ น่าจะมาเลื่อน นะครับ โอกาสน่าจะมาเลื่อนเนี่ยเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะสูง นะครับเพราะว่า ผมคิดอันนี้ผมคิดนะคดีเพราะว่าคดีป่าไม้อัยการยังไม่ส่งมาที่ศาล เพราะมันยื่นขอมันคือมันขอยื่นขอความเป็นธรรมไง นะครับยื่นขอความเป็นธรรมแล้วก็ รอทางอัยการส่งตัวมาศาล นะครับ รออัยการส่งตัวมาศาลทีนี้อัยการส่งตัวมาศาลเนี่ยมันก็ต้องทำเรื่องประกันแต่ทีนี้มันยังไม่มาไงสิครับ ผม เช็คมาแล้วมันยังไม่มาเนี่ยแต่ทีเนี้ย ผมคิดว่าน่าจะมาเรื่องคดีแพะ นะครับ น่าจะมาเรื่องคดีแพะให้แป้งไปเพื่อเสียเวลา แต่แป้งก็ต้องไป เวลาไปถึงแป้งก็ต้องไปแจ้งที่ศาล ทางศาลก็แจ้งมาครับว่าเลื่อนค่ะ ทีนี้แป้งก็จะมาเสียเวลาหรือเปล่าอันนี้ผมตั้งข้อนี่นะขอเสือกอะเรื่องเสือกคือเรื่องของผม นายสี่ เพราะว่า เรื่องเสือกคือเรื่องของเรา เราก็มาตั้งข้อกันว่า มันยังไงมัน ตั้งข้อสังเกตว่ามันมาทำอย่างนี้ใช่เปล่าอย่างนี้ใช่เปล่าเรา ก็น่าจะมองออกทุกคน น่าจะมองออกว่ามันน่าจะมาเลื่อนคดีแบ๊ะแบ๊ะ คดีแบ๊ะแบ๊ะมันก็สู้นะมันก็ยังต้องสืบพยานไงนะมันต้องสู้อะตอนแรกให้ไกลเกลี่ยนะครับให้ไกลเกลี่ย นะครับ ในทีเนี้ยนะครับมันไกลเกลี่ยไม่ได้ก็ต้องสู้กันต้องสืบกันทีเนี้ยมันสืบเนี่ยมันก็อาจจะมาเรื่องคดีนี้ โดยเหตุผลพยานไม่ว่างวันนี้ที่เอาไอ้วอมาเนี่ยเพราะว่าพยานไม่ว่าง ผมคิดนะว่าที่มันมาศาลวันนี้มันเอาเหตุผลของพยาน ใครพยานก็ไอ้ช่างวอในฐานีไง เอาช่างวอมาอ้าง ว่าวันที่ 17 18ช่างวอมีติดไปธุระที่นี่ขอเลื่อนได้ไหมคะ มันจะมาสไตล์นี้ทุกคน เชื่อผมดิ มันจะมาสไตล์นี้ผมดูว่าผมว่ามันน่าจะเลื่อน นะครับทุกท่านแป๊บนะ FC ครับเพราะฉะนั้น FC ครับนะ ผมมาวิเคราะห์นะ น่าจะเป็นอย่างที่ผมพูดอะ FC ครับทุกท่าน ว่ามันน่าจะ มาเลื่อนในคดีแบ๊ะแบ๊ะ นะครับเพราะให้มันเสียเวลายื้อเสียเวลาคือมันแกล้งอะ เหมือนกวนนะแป้งให้มันเสียเวลา ผมดูนะผมว่านะอันนี้ ผมคิดวิเคราะห์ควย คิดวิเคราะห์เดา เพราะเราไม่ได้มีอำนาจที่จะรู้ขนาดนั้น นะครับ เราไม่ได้มีอำนาจรู้ขนาดนั้นเพราะฉะนั้นคิดวิเคราะห์ เดา นะครับ ได้สิครับคือไอวอนี่มันก็นะ ไปตามเกมเขาไปหมดไอวอนี่ไม่รู้เรื่องอะไรเขาให้ไปซ้ายก็ไปซ้าย เขาให้ไปฝาก็ไปฝาคือทำเพื่อเงินอะไรไอวอนิทานนะนิทานนะ นิทานนะ นิทานนะ มาทำเรื่องเลื่อน เดี๋ยวผมมาซื้ออเมซอนก่อนนี่สิครับ ง่วงไงซื้ออเมซอนก่อน มาทำเรื่องเลื่อน แต่ทำไมเอาไอ้โหลนมาวะ แค่เอาเอกสารมาขอยื่นเลื่อนก็ได้ทำไมต้องเอาไอ้โหลนมามันก็คิดได้หลายแบบนะ เดี๋ยวรอจากไม้ชาละวันนะไงพี่ไม้ชาละวันค่อนข้างที่จะเป๊ะฝ่านะ ไม้ชาละวันค่อนข้างที่เป๊ะฝ่า นะครับ ผมก็เดาไปเรื่อยอีกไอ้สิครับ นะผมก็เดาไปเรื่อยสายเดาต้องผมไม่ฟรี แต่ผมคิดนะ <laughs> คิดนะว่ามันน่าจะมาแนวนี้ไอ้ที่ผมคิดอะนะครับมันน่าจะมาแนวนี้ทุกคน นะครับมันน่าจะมาแนวนี้มากกว่า มันน่าจะมาแนวแบบว่า น่าจะมาแบบว่าเลื่อนอะนะอันนี้ผมมุมมองผมนะ ไม่เดี๋ยวไปเปลี่ยนท้ายสิไปเปลี่ยนบรรยากาศด้วย นะครับ คิดว่าน่าจะเลื่อนอยู่ที่เมซอนนี่สิครับนะ โอ้นะชีวิตก็เดินทางเหนื่อยนะสิครับนะเนี่ย ชีวิตขาหมู วันนี้เขาพากันไปฮันนีมูน กูนึกว่าไปฮันนีมูนที่ไหน เสือกมาฮันนีมูนที่ศาล กูว่ายอมใจแล้วครับ แฮปปี้ครับผมก็นึกว่ามาฮันนีมูนที่ไหนนะ มาฮันนีมูนที่ศาล หัวจะปวดหัวจะปวด <laughs> ไม่มีอะไรที่กูไม่รู้แล้วกูนะไม่มีอะไรหรอกดำ นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะไป ทำธุระหน่อย คืนนี้ผมต้องนอนที่มุกนะครับเพราะพรุ่งนี้ต้องไปทำธุระที่ ผมต้องไปทำธุระที่มุกอีก พรุ่งนี้ผมไปทำธุระที่มุกอีกนะครับนะ พรุ่งนี้ไม่ได้เอาเจอดำอีกนะพรุ่งนี้อาจเจอดำอีกนะพรุ่งนี้อาจจะมาอีกก็ได้นะ พรุ่งนี้อาจจะเจอดำอีกได้นะ นะ พรุ่งนี้ก็อาจจะต้องมาเจอดำที่ศาลอีกก็ได้นะ เฮ้ย โอเคสินะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับทุกท่านนะครับนะ